พี่หญิงครับเห็นว่าวันก่อนล้ม
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับ
<laughs> ไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ฝนตกหนักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ส้นสูงเต้นก็เลยหกล้มบนเวที
มีบาดเจ็บ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยไม่ค่ะก็สบายมากหญิงฮึดเรียกอะไรถึกถึก <laughs> ก็มีล้มแบบล้มแล้วล้มอีกแต่ว่ามันมันไม่ได้ล้มหนักอะไรมากค่ะแล้วก็แต่ว่าแฟนๆก็น่ารักก็แบบว่าฝนตกก็รอดูอะไรเงี้ยก็ยังมาแบบหน้าเวทีเราก็เราก็ยื่นมือไปจับเขาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบลื่นล้มนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ช้ำหรือว่าต้องพัน
มีช้ำเข่าค่ะตอนนี้เข่าคือไม่ได้เพราะล้มนะแต่เหมือนเข่าซ้ายเริ่มมีปัญหาสงสัยสมัยสาวๆเต้นเยอะไปหน่อย <laughs> ต้องเดี๋ยวอาจจะต้องมีไปหาหมอนิดนึงเลยนะคะ
เป็นอะไรคะพี่หญิงอาการ
เคยเป็นไหมเวลาเราเราก๊อกก๊อกบ่อยๆอะค่ะแล้วมันเหมือนกับช่วงนี้แบบมันเสียวๆที่เข่าอะค่ะก็เลยปรึกษาคุณหมอแล้วกับกับช่วงนี้เข้าฟิตเนสบ่อยเพราะว่าต้องเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยทางทางเทรนเนอร์ก็เลยบอกว่าต้องเช็คแล้วล่ะเพราะว่ายิ่งเราต้องเล่นคอนเสิร์ตด้วยมันจะยิ่งไปกันใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
น่าสิมันจะมีปัญหาไหมคะช่วงที่คอนเสิร์ตรียูเนียน
อาการน่าจะเป็นแบบเอ็นหัวเข่าหรืออะไร
น่าจะช่วยด้วยชราภาพด้วย <laughs> ข้อปัญหาเรื่องกระดูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ต้องเช็คค่ะแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นคือเราก็ยังเต้นได้ปกติเพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกเวลาเราทำงานหนักๆหรือว่าเราเดินหนักๆในหนึ่งวันอะไรเงี้ยก็จะก็จะรู้สึกว่ามีลักษณะเสียวๆที่เข่าซ้ายอะไรเงี้ย
อืมแสดงช่วงนี้ซ้อมเต้นบ่อย
หญิงกลัวไหมครับว่าอนาคตมันจะได้แบบเบรกการเต้นอะไรไปเลย
เป็นผลระยะยาว
โอ้ยกลัวค่ะเพราะว่าการเต้นมันเป็นเรื่องที่เรารักอะค่ะก็ต้องรีบรักษาแต่ว่าเท่าเท่าที่ถามเทรนเนอร์บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราออกกำลังกายในส่วนของเข่าให้มากขึ้นอย่างปั่นจักรยานหรืออะไรเงี้ยมันก็จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาช่วยช่วยช่วยให้ความบาดเจ็บมันลดน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ
ๆแต่ช่วงนี้พี่หญิงนอกจากถ่ายหนังแล้วซ้อมเต้นทุกวันด้วยป่ะคะ
ช่วงนี้ก็มีซ้อมเต้นด้วยค่ะซ้อมร้องด้วยก็บอกได้เลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็เพิ่งไปประชุมกับแก๊งมาเมื่อเมื่อเมื่อคืนก่อนนะคะก็ คุยสคริปต์กันคร่าวๆเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ ทำให้ทุกคนหายคิดถึงทั้งคนทั้งคนเล่นและคนดูก็อยากให้มาชมกันเยอะๆค่ะ
หัวหัวเข่าเป็นอย่างนี้ต้องลดการซ้อมไปไหมคะ
ช่วงนี้หญิงหญิงยังไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เข้าไปซ้อมเท่าเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรายังมีความรับผิดชอบในเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือต้องตั้งใจว่าจะปิดในเดือนกรกฎาคมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนนี้เทคิวให้ภาพยนตร์เรื่องเรื่องนี้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็คงเทคิวให้การซ้อมเพราะว่าคอนเสิร์ตจะมีเดือนสิงหาแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
แล้วอย่างนี้เรื่องงานนะ happy ดีเรื่องหัวใจ
เออ
โอ้ยหัวใจก็เรื่อยๆค่ะก็มีเพื่อนๆคุยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆก็คงเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่ายังไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตนอะไรเงี้ย
แต่มันมีข่าวออกมาพี่หญิงว่าพี่หญิงแบบกำลังรักษาแผลใจจากหนุ่มแดนโสม
เออมีข่าว หนุ่มเกาหลีอย่างงี้
อืม
ไม่ได้ว่ารักษาค่ะจริงๆกับกับหนุ่มแดนโสมเนี่ยเป็นเพื่อนกันที่คุยกันเจอกันที่งานนะคะแล้วก็เราก็เหมือนกับแลกไลน์แลกอะไรกันแล้วก็คุยกันแต่ว่าด้วยความที่
ค่ะ
เราเองเราก็ไม่พูดภาษาเขาไม่เป็นเขาเองเขาก็พูดภาษาเราไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนคนที่รู้จักกันแล้วก็คุยกันแล้ววันนึงก็ไม่ได้คุยกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นอุปสรรคไหมครับที่ไม่ได้สามารถต่อ
หญิงว่าเกี่ยวค่ะแล้วก็ด้วยด้วยงานของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับไม่ได้มีเวลานะคะ
แต่ก่อนหน้านี้
แต่ในสถานะตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรู้ใจได้ไหมคะ
โอ้ยเป็นแค่เพื่อนค่ะเป็นแค่เพื่อนใช่ค่ะ
นานไหมคะพี่หญิงระยะเวลาในการคุยกับเขา
โอ้ยก็ สิ้นปีที่แล้วค่ะตั้งแต่ต้นปีนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อ
ไม่ได้ติดต่อค่ะแต่ก็มีก็ยังมีไลน์คุยกันอยู่ถือถ้าให้ทักทายกันก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้คุยแล้วค่ะ
ไม่ได้ถือว่าเป็นอาการ hurt หรือยังไงใช่ไหมพี่หญิง
โอ้ยไม่ค่ะไม่ค่ะเราทำงานไม่ได้ hurt ขนาดนั้นค่ะใช่
อย่างนี้มีหนุ่มคนไหนเข้ามาบ้างไหมคะในช่วงนี้
ยังครับได้เรียกพี่หญิง
โอ้ยยังไม่มีเลยค่ะก็ช่วงนี้ทำแต่งานขอมุ่งไปที่งานดีกว่าแล้วก็เอ่อปีนี้ก็คงก็คงมีภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ยังมีละครมีอะไรอีกที่จะตามมาก็ฝากผลงานดีกว่า
เหมือนพี่หญิงจะแบบถูกโฉลกกับต่างชาติเนี่ยมันหนุ่มๆที่เข้ามาจะเป็นแบบต่างชาติซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยอย่างอย่างว่านักแสดงหลายๆคนเราคงไม่ได้มีเวลาไปเจอใครเยอะนึกออกไหมคะคือมันก็คงเวลาไปทีก็คงเป็นเรื่องของการทำงานซะส่วนใหญ่อาจจะได้ไปในที่ที่เราไม่เคยไปไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยมันก็คงเป็นเพราะว่าถ้าอยู่บ้านเราก็เนี่ยวันๆก็อยู่แต่กองหนังกองละครมันคงไม่ได้เจอใครใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืมแต่ไม่ได้ปิดสำหรับคนไทยใช่ไหมพี่หญิงถ้ามีหนุ่มไทยมาจีบ
อ๋อไม่ได้ปิดค่ะ <laughs> ไม่ได้ปิดค่ะเพียงแต่มันไม่มีจริงๆค่ะ
อืมอืมโอเค
คุณแม่ไม่มีเร่งเลยเหรอ
คุณแม่หูแม่เร่งมากค่ะแม่
เออ
แม่แบบสามสิบแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าหญิงว่าทุกอย่างมันอยู่ที่จังหวะเวลาค่ะถ้ามันใช่วันนี้เราอาจจะเป็นเพื่อนกันแต่วันต่อไปเราอาจจะพัฒนาก็ได้อะไรเงี้ยก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาดีกว่า
เออ อืมแต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้ถือว่าว่างใช่ไหมพี่หญิงก็มีคนคุยอยู่เรื่อยๆหรือเปล่า
อ๋อเราก็เป็นผู้หญิงเราก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างแต่ว่าแต่ว่าด้วยตัวเองอะค่ะเป็นคนที่เน้นงานเป็นหลักก่อน
อืม
ก็ถ้าใครเข้าใจหญิงเรื่องนี้ก็คงคบกันได้
มีแบบมาวินหรือยังคะตอนนี้ที่คุยคุยอยู่
ไม่มีหรอกค่ะหญิงว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ได้คุยเยอะแยะมากมายอะไรค่ะเพราะว่าตัวเราเองเราก็ ขนาดงานที่เวลาจะได้อยู่กับตัวเองยังน้อยเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนมีใครที่เออพอเราเหนื่อยๆเราได้คุยเราได้ปรึกษางานบ้างอะไรเงี้ยก็โอเค
อืม